สวัสดีครับ ผมแอดมินเพจละหมาดต่างถิ่นนะครับ ในเดือนรอมฎอนนี้ผมและครอบครัวร่วมกับ UNHCR ซึ่งเป็นหน่วยงานขององค์กรสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นั่นเองนะฮะในโครงการรอมฎอนนี้เพื่อพี่น้องและการมอบทานซะกาตประจำปี เด็กผู้หญิงผู้สูงอายุคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวถูกบังคับให้หนีเอาชีวิตรอดจากความขัดแย้งและกำลังเผชิญความเสี่ยงในระบาดครั้งใหญ่นี้ ไม่ต่างจากเราทุกคนนะครับ และพวกเขาก็เป็นพี่น้องมุสลิมเรานะฮะเราจะต้องช่วยเหลือพวกเขาอย่างมากเลยนะครับ จึงอยากชวนเพื่อนๆและแฟนเพจของผมทุกคนนะครับ บริจาคช่วยเหลือพี่น้องเราที่กำลังลี้ภัยและมีชีวิตยากลำบากในช่วงเวลานี้ ในเดือนแห่งการให้นี้ ผมจึงอยากเชิญชวนทุกคนร่วมกับครอบครัวของเรา บริจาคช่วยเหลือพวกเขาทั้งในช่วงเดือนรอมฎอนและการบริจาคซะกาตนะครับ เพื่อนำไปช่วยด้านอาหาร น้ำยารักษาโรคและที่พักพิงที่ปลอดภัย แก่ครอบครัวผู้ลี้ภัยที่ยากลำบากและกำลังต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ ความช่วยเหลือจากเราทุกคนในวันนี้ ผมเชื่อว่าจะเป็นความหวังและการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับครอบครัวผู้ลี้ภัยได้มากๆเลยครับ